สวัสดีครับผมเนาะสวัสดีเอฟซีครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พวกผมบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
โอ้ย
มหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ
เรียกกันผู้เขาโตดนี่ล่ะ
เอาวันนี้มาตามแนวทางปู่
แม่นบ่มาโค้งสุดท้ายกันเฮาก็ยังสู้เลขกันอยู่ครับ
อ่าเม็ดเดียวครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งหก
ไอ้อันนั้นห้าหก
ผมบ่ได้ลงเลยนะปู
ครับผมเนาะ เก้า
บ่ลงกับบ่ไปหยังดอกอัน
ห้าหนึ่งเก้า
ตั้งแต่นั้นลูกศิษย์อันผู้ยัง
เก้าห้าเก้าหกครับผมเนาะเข้าเต็มเต็ม
เขาเจ้าก็ไปถือแปดสามน่ะพูดอัน
เอางวดนี้
พูดแหล่ไปซี่
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
นี่นี่นี่
เสีย
ผม มาตามต่อครับผมเนาะปู่เม็ดเดียว
อ่า ครับผม
น้ำจู
เนาะ
ครับ
แต่ว่าเจ็บทุกเม็ด
พศ
อ่า
ค่อยได้
อ่า
กับพ่อสอ
พระหนีมาจากประเทศนอก
เน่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  เออมาจากประเทศนอก
ครับผม
บ่ได้
เขาสามตัวต้น
บ่ได้ลงกันเนี่ยโอ้ยเขาสามตัวตัวน่ะนี่ของแท้นี่เนี่ย
ครับพี่ครับผมอืม
อ
แต่ว่าอัน
ื ม
ไอ้ลูกศิษย์โทรมาว่าบ่เห็นอันออกคลิปยาวจักหมองว่าซั่นบัดนี้
อืม โอ
ครับ
ผู้
้
อืม
ผู้ก็เลยไปเบิ่งบ่ออกอีหลีล่ะบ่เห็นบ่เห็นเลยนะ
อ๋อ
คลิปคุณแรกก็บ่เห็นนี่แต่ว่าซุ่มถือเขาเจ้าโทรมา
อืม อืม
ครับ
โอ้
ซุ่มถือเลขอันนั้นน่ะ
เนาะ
เลขขับโค้งบอกปู
เออ
อืม
คนถือแปดสามกับสิบเก้าน่ะ
ครับ
อืมงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ
ตรงๆ
มือนี้กับบ่แน่ได้อพี่น้อง
จัง
เอาวัน
ได้
จังๆครับ
นั้น
แนวทางไปกับมือนี้บ่แน่
ผมห้าหกแปด
วัน
มานอนเด้
ครับผม
จันทร์วังหันกับเขาอีกด้วยเหรอ
อ
ครับ
ื
เขาอันเก้าเจ็ด
ม อืม
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาไปซื้ออันนั้นลงทุนเลขอันใหญ่ซะก่อน
เอา เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
นี่หยัง
งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
อืม
นี่ของปู
เออนั่นล่ะ
ที่ผม
เอ่อเขานำจับพระเจกพระจีน
งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ พศจีนห้าหนึ่งเก้าพ
แม่น
เออ
ศไทยห้าร้อยหกสิบแปด
เออบ่ได้ลงไปอันหลายๆไอ้อัน
ที่ผม อ่า อันนี้ปูบนได้เขียนไว้นะครับเนาะเอฟซี
อันนั้นยิ่งไปเม็ดเดียวนะมันยิ่งบ่ถือ
ครับ
อ่า
แต่ว่าผู้อันแต่ว่าส่วนมากก็มีแต่ผู้เฒ่าดอกถือเพิ่นซื้อสิบคูณสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบมันก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะ
อ่า ครับผม
แม่นครับ
อันบาทละเก้าสิบบาทแม่นบ่
เสียกลับไปกลับบ้านแล้วปู
อืม
อืม
เออ
แม่นครับ
มันก็ถืออยู่
อ่า
แต่ว่านั่นให้มีสตินะ
ครับผม
ครับ
ให้มีสติให้มีนั่นมีนี่อันอันมาบาทนี่อัน
อืม
ยายเอาทั่วมาท่านแล้ว
ครับผม
ปู่ก็เลยว่านั่น จุดให้แล้วเด้ออัน
อืม
ที่อันนั้นแม่อ้อยเอาธูปมาให้นะจุดให้ได้อัน เก้าสองศูนย์อันนี้ที่พ่อสวัยไปไทย
ครับผม อ๋อครับเอา
เบิ่งกันแล้ว
มื้อนี้บอกปู
วันนี้ก็ มาตามแนวทาง
งวดนี้แล้ว
โอ้
ของปู
อันนั้นดวงอันดวงแม่อ้อย
ครับ
ครับผม
ธูปเล่ามาให้ปูปูและจุดให้
เป็นจังไรปูงวดนี้ฝันจังไรปู
อัน ก็ ไอ้เจ็บทุกเม็ดได้ไหมล่ะอันเม็ดไปไหนก็บ่เจ็บอัน
ครับผม
แต่ว่าอันช่วงอันช่วงคุณแหล่มาเนี่ยปูได้ว่าบูภาษาไทยนะ
ครับ
ไอ้หรืออาจจะไปตัดตั้งแต่อันสั้นๆแต่ว่าน่ะไอ้ตอนแรกอัน ปูเว้าอยู่กับคุณทุ่งกับคุณพ่อสวัยนะแต่ว่าคุณพ่อสวัยนี่เราก็เว้าอยู่ได้สู้เลยกันอยู่อันห้าหกแปดนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคุณพ่อสวัยหันเพิ่นฟังน้ำมันศูนย์สาม บอกซื้อรถ เราบ่สนใจนะปู่ก็ยิงไปเม็ดเดียวเลยแหล้ว
เออ เออ
สิฟังแล้วบ่ฟังสิ
เออสิฟังหรือบ่ฟังขนาดอันบอกก็เด้
อืมครับ
พอสวัยนี่บ่มีโชคที่เลขศูนย์นะ
ครับ
อืม
เราสิมีโชคเดือนกันยายนที่เลขเก้า
โอ
ครับ
เอ้อเอาบัตรนี่เลขเก้าสิมาบ่ปูกับฟันอยู่เด้
ครับผม ครับผม
อืมผู้ฟันว่าไงนะ
แต่ว่าที่แน่ๆน่ะคนก็ถือเลขขามโค้งไปแล้วล่ะ
ครับผม มามาติด
ที่มันออกเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
ครับมามาติดตามความฝันของปูครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับบาดนี้ปูฝันอย่างไรเดี๋ยวปูสิเล่าให้ฟังนะครับเด้อเอฟ
อ๋อ
ซี
เออ
หนึ่ง
ครับ
บัดนี้
กันยาเนาะ
เออหนึ่งหนึ่งกันยา
ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายน
ครับผม
อ่าปู่ฝันว่านั่น อ่าฝนตกหนักตัวนั้นก็ตกหนักอีดี
อืม
ครับ
อืม
อันของจริงนะแต่ว่าในฝันนะก็ก็เป็นตกหนักนะ
อืม
อ่า
ไม่ออกว่าเรามามาวัดจักคนไอ้ห้วยพระอยู่น้ำกันสองลูกบุตรได้สันนี่ยังสำหรับปู่เนี่ย อ่าสำบายอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันสั่นผลไม้เป็นหลักนะ
ครับ
ครับ
อืม
บาดนี้เราพอดีฝนเศร้ามักกะทายกผู้นั้น เพื่อนรถอันย่านพระบ่ได้สันเพื่อนเลย เอาอาหารมาสองถุง
ครับ
อืม
อันสี่ถุงอันละแต่ว่าเพิ่นแบ่งไปอันเออสี่ถุงอันละเพิ่นแบ่งไปให้หลวงพ่อนั่นสองมาให้ปู่สอง
อืม
บาดนี้ผู้ดีเพิ่นอัน ให้พ่อนั่นละเราหลกกลับมักกะทายกอันนั้น
ครับ
บาดนี้อันผู้ก็เลยถามว่าอัน อันได้ยังนำมาวัดน่ะเพิ่น อันถุงนี้มีอันปลากระป๋องเก้าป๋อง แล้วก็อันนั้นไข่ต้มเก้าหน่วยว่าซั่น
อืม
อืม
อันถุงนี้อันผลไม้เจ็ดอย่างว่าซั่น
อืม
บัดนี้อ่าพอดีอันแม่แม่น้อยนี่ล่ะ แล้วเราโทรมาอันแม่น้อยร้อยเอ็ด ที่เราถือกับแปดสามกับอัน อ่าห้าหกแปดนะเราเก็บเบิดเก็บเบิดทุกเม็ดเลยจึงถือ
ครับ
ห้าหนึ่งเก้าเราก็ซื้อพศเจ๊กนะพศไทยก็ซื้อ
น่ะ
ห้าหกแปด
รอบนี้มีมีปลากระป๋อง
เออมีมีปลากระป๋องกับไข่ถุงหนึ่งเนี่ยถุงถุงหนึ่งบัดนี้ถุงหนึ่งอีกเป็นอันผลไม้มีผลไม้เจ็ดอย่างอยู่ในนี่แล้วเพราะท่านื
กับไข่ อ ม
เรารับพ่อเราเราก็เลยเมื่อ
ครับ
บัดนี้ อ่าปู่กำลังอันไอ้รวบรวมความฝันอยู่อีนายนั่นเราโทรมา
ครับ
ปู่ก็เลยอันอ่า ตรวจสอบว่ามันก็ปู่ก็เอาตรงๆเลยนี่แหละเพราะว่าปู่เนี่ยตรงอยู่แล้ว
อืม
อ่าคือยังพศไทยเห็นละ
ครับ
มันบ่ได้ย้ำไปซื้อที่ห้าหกแปดที่เว้าอีหลีออกซื้อพร้อมแต่ว่า อ่าเพิ่นว่าบ่เห็นนั่นชิปอันพอสวัยกับอันคุณพุ่งอันมาสัมผัสผู้เด้อเพราะท่านชิปคุณแรกก็บ่เห็นเพราะท่าน
ครับ
แสดงว่า อ่าอันนี้บ่รู้จักเด้อแสดงว่าคนบ่ค่อยอยากเบิ่งปูที่มีช่วงนึงเลยปูบ่เข้าเพราะท่าน
คน
อืม
อ่าสองงวดเออก็บ่เป็นหยังดอก
เขาเบิ่งคือเก่าล่ะปู ครับ
บ้านนี้ ปูก็เลยตีปลากระป๋องเก้าป๋องก็เก้า
เก้า
บ้านนี้ไข่เก้าน้อยก็สิบ่เก้าบ่
ปลากระป๋องปลากระป๋องก็จะกับปู
ปลากระป๋องเก้าป๋อง
เก้าป๋อง
เออไข่เก้าไข่ต้มเก้าหน่วย
เก้า
เออก็สิเก้าน้ำกันตัวผลไม้เจ็ดอย่างอันเนี้ย
เจ็ด
เท่านี้ตัวเลขปูมันบ่ได้ยากเลย
ไอ้เหรอ
เก้าเก้าเจ็ด
เฮ้ยสัญจรเด้อพี่น้อง
อืม เก้าเก้าเจ็ดนี่แหละวันนี้นั่นย้ายนั่นก็ไปถือเลขกัน อ่าเลขเล่าเนี่ยมันออกเก้าเจ็ด
ครับ
เออแล้วมีคนถือไปแล้วเด้อ
อืม
เม็ดเดียวจริงๆเนี่ยแต่ว่านั่นเพิ่นก็แปลเป็นหลายอย่างอยู่ดอกเพราะว่าอันอ่า
ครับ
อ่า ผู้ละคนเพิ่นก็แปลเป็นนั่น ไข่ต้ม เพิ่นก็แปลเป็นเก้าสองก็มี เพราะว่า
เออครับผม
อ่าอ่า
อาหารสองถุง
อาหารสองถุงกับที่กับผักกับสองลูกนี่ที่เพิ่นก็เลยเลยแต่ที่แปลดอกแต่ว่าสำหรับไอ้เที่ยวนี้ผู้ให้
ครับผม
ที่เก้าเก้าเจ็ด อันนี้ฝันวันที่ สิบเจ็ดสงสัยเป็นนั่น อ่าวันนั้นวันพระบัดนี้พอสมัยก็บ่มาจักเทื่อเพราะว่าปูดับนะ
อ่า
ครับ
บัดนี้เราอันเมื่อวันที่อัน ยี่สิบนะ
อืม
เร็วๆนี่แหละเออปูเราฝัน ฝันว่านั่นไอ้ลูก คือยังลูกชายนี่แหละ มันสิอัน มันเล่นน้ำมันอันปูนี่แหละ
ครับ
ครับ
มันเราขับมอเตอร์ไซค์คันที่อัน คือเลขจนวิ่นนั่นแหละ
ครับ
อืมครับ
ที่ออกไปเสียมันน่ะ
ครับครับ
อ่า งวดอันงวดที่ผ่านมาน่ะคันปูไปอำเภอนี่ถือจนวิ่นอีกเด้หั่นน่ะ
ครับ
อืม
ห้าหนึ่งเก้ากับไอ้ห้าเออนั่นห้าหกแปดน่ะมันเข้าโต๊ดน่ะ
ครับผม
เออพอปูได้เข้าไปซื้อฝนตกบ้านนี้ลูกชายสิมานั้นในความฝันอันอันนี้ฝันอันอ่าวันที่ยี่สิบ
วังหมู่บ้านก้อนนี่มันบ่ปู
ลูกชายสิมาเล่นน้ำเออวันก่อนนี่แหละ
ครับ
บ้านนี้อันรถมอเตอร์ไซค์บางนั้นเราไปเฉียดกับอันรถซาเล้งเขาจะไปขายลูกชิ้น
อืม
บ้านนี้รถ แลนมาน่ะมันมันเบิดเพิ่นเราอันอันอัน มีประตูนึงเราไปถามว่านะ บักลาลูกที่ไปใส่เพราะฉะนั้นผมจะไปหาหลวงพ่ออัน อันน้ำมันเบิดผู้เดียวรถผมก็ไปเสียกับอันนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
อ่าเออเอานี่พ่อเสียเงินให้เพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วเอาเงินให้แล้วมันก็เลยไปเติมน้ำมัน
ครับ
อันบัดนี้พอตัวนั้นรถมานั่น มาหาปู
ครับ
แล้วมาถามว่ามันสิตรงกันบ่นะ
ครับ
อันแม่นลูกอันไส้ปูบ่อันอันอันขี่มอเตอร์ไซค์มาดอก อันหมายเลขโทรโทรอันไอ้มอเตอร์ไซค์น่ะ เก้า โอ้ย หก หกเก้า หกเก้า เก้าเจ็ด เออนี่
มันกับตัวเดียวกันตัวปู
นี่เลขรถมอเตอร์ไซค์แม่นบ่เพิ่นว่ามาถามผู้ปัวแม่นแล้ว รถมันนั่นหัวก็ออกว่างานสงกรานต์เนี่ยมันก็ออกสงกรานต์อีหลีได้ความฝันกับเป็นอย่างที่เลย
ครับ ครับผม
โอ้แม่นอันมันบ่ได้ตัวเนาะว่าซั่น
อืม
ว่าปู่ก็เลยหูเมือ
ครับ
อันนี้ฝันสองจังหวะ
ครับ
แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าส่วนมาก ส่วนจากแล้วยังไม่ได้เรียบเรียงแต่ว่าส่วนมากผู้ผู้สิเอาตั้งแต่ฝันครั้งแรก
ครับผม
ครับ
เพราะว่าฝันตองวดคือยังไงมาเห็นนั่นอ่าพระอันนี้แล้วพระเขานำจับน่ะข้ามไปข้าม
ครับผม
ไอ้คุณแหล่แห้งเว้าคักข้ามไปประเทศลาวน่ะ
ครับ
อันตอนคุณหงมาสัมภาษณ์กัน เราบ่ได้ลงคลิปยาวคนละบ่ได้ยินยาว อ่า เพิ่นเราไปลงคลิปสั้นคนเราเห็นแต่หาหนึ่งเก้า
ครับ
ผู้ก็เลยช่วย <laughs> คนเลยบ่ค่อยถือกระยาเพิ่นเถอะแต่ว่าซุ่มท่อมาถือบ่พลาดนี่แหละ
อืม
ผู้ก็เลยผู้ก็บอกว่านั่นไอ้แปดสามกับอันอ่าห้าหนึ่งเก้ากับอันห้าหกแปดเท่านี้เพราะว่าผู้บ่ได้เว้ายาว
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้ผู้ก็สิบอกคันเพิ่นโทรมาก็สิบอกเก้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียวเท่านี้ล่ะ
อืม
อืมครับผม
แต่ว่า วันครั้งที่สองหัน อ่า ก็อาจสิพอได้บอกให้พิจารณาเหมือนกัน
ครับ
อีอีหยังกับปูรออันอันนี้เป็นอีหยังกับเก่าเก่าแรกไหมปู
เก้าแรกกันปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เก้าป๋อง
ครับ
ไข่ต้มเก้าหน่วย
ไข่ต้มเก้าหน่วย
นี่นี่นี่ถุงหนึงเนี่ย
ครับ
มานี่ถุงที่สองอันผลไม้เจ็ดอย่าง
อืม
เพิ่นเอามาถวายปู่น่ะ
เป็นที่มาเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องเอฟ
เออ ปู่ก็เล่นแปลตรงๆไปเลย
ซี
อืม
ไอ้ปลากระป๋องเก้าป๋องก็เลขเก้า
อืม
ไข่ต้มเก้าหน่วยก็เลขเก้าผลไม้เจ็ดอย่างก็เอ่อ เอ่อเลขเจ็ดเท่านั้นตัว
ครับ
อืมนะฝากตอนนี้ครับผม
พี่น้องเอฟ ซี สำหรับของหลวงปู่ครับพี่น้องวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคมาลำด้วย
อืม
อย่าลืมพี่น้อง
อันนี้แปลตรงๆ
ผู้ใดสิขามโค้งมาแรง
เอออันนี้แปลตรงๆ